สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหว้พระใหญ่นองปิงกันนะครับ แต่เราต้องขึ้นบันไดไปกี่ขั้นเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ ว่าเราจะต้องขึ้นบันไดไปกี่ขั้น พร้อมหรือยังทุกคน หน้าบึ้งหน้าบึ้ง มาเลยมาเลย เดี๋ยวให้นับบันไดว่ามีกี่ขั้นแล้วนับไป ใครนับได้เก่งมากไปขึ้นไปพร้อมกันแล้ว อ้าวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14แล้ว
มาให้ลองมากินข้าวได้
14แล้ว 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28โอ้โห28ขั้นแล้วเอาต่อไป28แล้วนะครับ สู้ๆไอเฟลสู้ๆ28แล้วไงต่อ 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 42ขั้นแล้วต่อไป 43 44 45 46 47 48 48แล้วต่อแล้ว 49 50 51 50 51ละ51ละต่อ 52 53 54 55 56 57 58แล้ว พักก่อนพักก่อนพัก สูงแล้ว58แล้วฮะ
นับได้78แล้ว
58แล้วต่อไปเป็นอะไร59 5 5 60 61 62 63 64 65 6โอ้ยไม่นับแล้วครับเหนื่อย เอาไปไปต่อแล้ว ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เหนื่อยแล้วนะครับโอ้จะถึงแล้วเนี่ยพระ
ทำไมเนี่ยหนูเหนื่อยนะ
เขาบอกถ้าใครไหว้จะได้บุญมาก ถ้าใครไหว้จะได้บุญมากนะรู้เปล่า เดี๋ยวพ่อจะดูถ่ายไอเฟลหน่อย เขาบอกใครไปขึ้นไปถึงนะ ใครไปถึงจะได้บุญเลยนะรู้ป่ะ ค่อยๆเดินเพราะเดี๋ยวเดินมากเดี๋ยวเหนื่อย พักก่อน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 
มันไม่เยอะกว่า100
พักก่อนพักก่อนแล้ว มองไปข้างล่างมองไปข้างล่าง โอ้แล้วมาถึงครึ่งทางแล้วครับ ลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อครับ เขาบอกว่าใครพยายามจะได้บุญเยอะนะเร็วๆไปพวกเรา จะถึงแล้ว
1 2 3
ตอนแรกว่าจะนับขั้นตอนนี้ไม่นับแล้วครับเหนื่อย เรียอาม่ายังไม่ไหวเลยเห็นไหมนะ เรียอาม่ายังเหนื่อยเลยเห็นไหม ไปลุย อาม่าก็เหนื่อยอาม่าเขายังสู้ได้เลยไหม อาม่าแก่แล้วอาม่ายังไหวเลย อ๋อ เดินแซงอาม่าได้แปลว่าเก่ง ไป เหนื่อยแล้วไม่อยากนับแล้วเดี๋ยวจุดนี้เราถ่ายรูปกันก่อนนะครับ จุดนี้ เมื่อยขาเหมือนกันนะเนี่ย